วันนี้มีการประชุมพรรคเพื่อไทยนะครับในวันอังคารที่ 28 พฤษภาคม 2556 นะครับ ซึ่งมีวาระสำคัญ อยู่หลายวาระนะครับโดยเฉพาะประเด็นแรกครับประเด็นกรณีที่ จะมีการอภิปรายงบประมาณในวันพรุ่งนี้ของปีงบประมาณปี 57 นะครับซึ่งสมาชิกได้เสนอ ตัวในการอภิปรายเนี่ยร่วม100ท่านนะครับหลังจากที่กำหนดก็จะมีการเสนอซึ่งล่าสุดก็มีการ ลดจำนวนสมาชิกโดยทำความเข้าใจกันในประเด็นที่มีการซ้ำซ้อนนะครับก็เหลือสมาชิกในการอภิปราย จำนวน 15 ชั่วโมงเนี่ย ก็มีกรอบในการอภิปรายก็เหลือแค่ 50 ท่านนะครับ ซึ่งจะมีการอภิปรายโดยที่ทางที่ประชุมเนี่ยก็ได้กำชับให้สมาชิกเนี่ย ได้การมีการอภิปรายโดยเฉพาะเน้นในเนื้อหาของงบประมาณและในกรอบของงบประมาณและที่สำคัญนะครับก็จะมีการอภิปรายงบโดยที่ การอภิปรายงบโดยเฉพาะมีกำหนดที่จะให้แล้วเสร็จเนี่ยในวันที่ 31 ซึ่งทางวิปรัฐบาลเองก็ได้แจ้งว่าก็ก่อนเที่ยงนะครับซึ่งจะมีการอภิปรายให้อยู่ในกรอบเวลาซึ่งกำหนดเวลาที่จะมีการอภิปรายผู้ที่ การอภิปรายครั้งนี้ก็ไม่เน้นให้มีการประท้วงโดยเฉพาะที่ฝ่ายค้านพาดพิงเนี่ยก็ให้ประท้วงน้อยที่สุดนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านได้ทำหน้าที่ในการอภิปรายงบประมาณ ถ้าเกิดมีการ ใช้สิทธิพาดพิงนะก็ขอให้ใช้สิทธิพาดพิงน้อยที่สุดนะครับเพื่อให้การประชุม งบประมาณในปี 57 เนี่ย เป็นที่ ไม่ทำให้ประชาชนเกิดความรำคาญในการถ่ายทอดนะครับและที่สำคัญเป็นการสร้าง สร้าง นิมิตหมาย ในการอภิปรายว่าเป็นไปในลักษณะที่เป็นการสร้างสรรค์นะครับนี่คือที่ประชุมก็มีการกำชับสมาชิก เรื่องที่สองครับมีการ พูดคุยกันถึงเรื่อง ร่างพรบ นิรโทษกรรมฉบับคุณวรชัยเหมะรวมถึงที่สมาชิกวันนี้ก็ได้ จะมีการเสนอเรื่อง กฎหมายปรองดองของท่านเฉลิมนะครับซึ่งวันนี้ก็สมาชิกเสียงส่วนใหญ่เนี่ย ซึ่งก็เป็นมติพรรคก็ยังยืนยันมติเดิมนะครับว่าสนับสนุนร่างของ นายวรชัยเหมะ และคณะที่มีการยื่น ร่างพรบ นิรโทษกรรมเพื่อช่วยเหลือประชาชนนะครับโดยที่จะเน้นการช่วยเหลือและการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมไม่ว่ากลุ่มไหนเสื้อสีไหนคือมติของเพื่อไทยในวันนี้นะครับมีอยู่2เรื่องสำคัญนะครับ